ไม่อายมีงานทำเพราะลูกสาวอาชีพใหม่เจจินตัยอดีตพระเอกดังขนลูกและภรรยาไปอยู่อเมริการู้สึกตัวเองโชคดีเพราะมีลูกเป็นอภิชาตบุตรเพราะทุกคนเอ็นดูลูกก็จะนึกถึงเรายอมรับทุกวันนี้กลับมามีชื่อเสียงได้เพราะลูกส่วนจะมีคนที่สองหรือไม่นั้นทุกอย่างให้ภรรยาเป็นคนตัดสินใจส่วนตัวได้วางแผนอำลาวงการแล้วย้ายพาครอบครัวไปอยู่อเมริกาล่าสุดดูเหมือนว่าเจจินตัยจะตัดสินใจได้แล้วที่จะสละทุกอย่างในเมืองไทยเพราะเจ้าตัวได้หอบสาวพลอยพัชชาภรรยาคนสวยและน้องพลอยเจลูกสาวแสนน่ารักลัดฟ้าไปประเทศสหรัฐอเมริกาโดยตอนนี้พวกเขาอยู่กันที่เมืองเบลวิลทางนี้ทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงออนไลน์ได้พยายามติดต่อไปหาทั้งหนุ่มเจและสาวพลอยเพื่อสอบถามให้แน่ชัดว่าเป็นการไปอยู่ที่ต่างประเทศถาวรอย่างที่เคยบอกไว้หรือแค่ไปเที่ยวพักผ่อนแต่ทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลคาดว่าคงจะดื่มด่ำบรรยากาศใหม่ๆกันอยู่เพราะแต่ละโพสต์แต่ละสตอรี่ที่ลงใน ไอ จี ดูแล้วก็แฮปปี้กันมากๆเรามีภาพมาฝากกันด้วยค่ะเจเผยต่อว่ากับเรื่องย้ายไปอยู่อเมริกาเพราะผมมีหุ้นส่วนเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่อเมริกาไว้แล้วทำมาเจ็ดปีแล้วเลยอยากพาลูกไปลุยตอนแรกแผนไว้ว่าจะไปตั้งแต่เดือนเมษาแต่เพราะโควิดมาก็เลยพักไว้ก่อนแต่จะไปอยู่ถาวรเลยไปเป็นนักลงทุนที่นู่นเลยละครหรือสิ่งที่เราจะสูญเสียไปก็ไม่เสียดายรู้สึกแลกกันเพราะอยู่ที่นั่นก็มั่นคงอยู่ที่ลูกสบายไปเพราะมีแต่คนเอ็นดูรักช่วยเหลือถ้าเราไปอยู่ที่อเมริกาสัก สิบถึงสิบห้า ปีแล้วกลับมาลูกน่าจะกลายเป็นคนแข็งแกร่งประสบความสำเร็จในชีวิตผมบินไปดูที่เรียนให้ลูกแล้วนะครับไปดูสถานที่ไปดู location ร้านเรียบร้อยแต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้เลยรับงานก่อนต่อครับแล้วค่อยดูทิศทางอีกครั้งเพราะว่าถ้าเราไปเลยตอนนี้แปลว่าเราตัดทุกอย่างทางนี้เลยตอนนี้เลยต้องดูสถานการณ์เศรษฐกิจและความปลอดภัยก่อนครับซึ่งภรรยาผมอยากไปมากอยากพาลูกไปลุยมีลูกสาวน่ารักขนาดนี้ทำไมไม่คิดว่าจะมีอีกสักคนเจจินตัยตัวเราเองอยากมีแต่ภรรยาเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็ไม่อยากเรื่องนี้มันต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าไม่รู้จะแชร์ความรักยังไงเพราะว่ารักคนนี้มากส่วนผมคืออยากมีลูกชายแต่สุดท้ายปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเพราะคิดว่าถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเพราะภรรยาต้องเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมหัวเราะ